สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์สี่สิบห้าจังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกให้ลูกค้าอยู่เสมอแล้วก็อยู่ตลอดไปนะครับที่ใส่แขนยาวไม่ใช่หน้าหนาวนะครับหน้าร้อนนะลูกค้านะโอบผิวนิดนึงช่วงนี้ไปถ่ายโดนแดดบ่อยๆผิวเริ่มคล้ำเลยนะครับลูกค้าสวัสดีลูกค้าใหม่ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าเก่าที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับลูกค้านะฮะเหมือนที่ผมบอกเลยว่าผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกชนิดครับและผมไม่ได้รับรีวิวให้ใครนะฮะเราขายรถเฉพาะของเราที่เราซื้อมาขายเองเท่านั้นนะครับลูกค้า และที่สำคัญนะครับผมถ้าลูกค้าย้อนคลิปผมดูผมจะเป็นคนแบบตรงไปตรงมามากแล้วก็ผมมีอะไรผมบอกหมดนะฮะที่สำคัญนะครับผมถ่ายวิดีโอแบบบันทึกเทป ครั้งเดียวจบไม่มีตัดต่อระหว่างทางและผมไม่แต่ง sound ไม่แต่งสีไม่ใส่ ซี จี นะเพราะผมเข้าใจอารมณ์ลูกค้าเวลาหารถไปใช้งานครับเพราะเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะลูกค้าเงินก็หายากแล้วบางท่านกว่าจะซื้อของแต่ละอย่างก็ต้องคิดวิเคราะห์เป็นอย่างมากและยิ่งเป็นรถยนต์นะครับเราก็ต้องเอาไปแล้วใช้งานได้จริงๆนะฮะเอาไปตอบโจทย์การใช้งานของเราที่เราต้องการจะซื้อนะครับถ้าผมเจอตำหนินะฮะผมบอกหมดเลยนะครับแล้วก็รถทุกคันนะครับที่ผมลงคลิปนะฮะผมมีอะไรลูกค้าก็จะทราบอยู่แล้วผมบอกหมดทุกอย่างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเอา เอส ยู วี Mercedes-Benz นะครับที่ใช้งานดีอีกรุ่นเอามาให้ใช้งานนะครับลูกค้ากับ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ Diesel นะครับลูกค้าโฉมนี้เป็นโฉมที่ยอดฮิตมากครับยิ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนด้วยนะครับลูกค้าเป็นยอดฮิตแล้วก็อมตะจริงๆแต่ราคามือสองลงเยอะมากครับลูกค้าตั้งแต่รถไฟฟ้าเปิดตัวมาเดี๋ยวผมพาไปชมแบบละเอียดเลยครับกับ Mercedes-Benz นะฮะ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ Diesel นะครับลูกค้ารถคันนี้นะฮะตะเข็บเดิมทั้งคันนะแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกบานเดิมโรงงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นนะครับลูกค้าเบาะข้างในจะเป็นสีครีมเบจกาแฟนะฮะและที่สำคัญหลังคาเป็นหลังคาสกายรูฟกระจกนิรภัยนะครับ รถจริงหล่อมากครับแม็กต่างๆเป็น Amg เดิมแท้โรงงานรวมบันไดข้างตรงรุ่นนะครับตำหนิมีบ้างนะและคันนี้ได้เป็นสีขาวเดิมทั้งคันยังไม่เคยกลับสีนะผมเห็นตำหนิตรงนี้นะฮะเจ้าของเดิมไปเบียดมานะครับมีรอยอยู่นะแล้วทำให้ซุ้มตรงนี้กิ๊บหลุดไปชิ้นหนึ่งนะฮะตรงนี้ผมทำสีใหม่ให้ขออนุญาตเลยนะครับเพราะเหมือนที่ผมบอกนะฮะผมขายรถพร้อมใช้งานแล้วก็ผมไม่ได้ปล่อยรถสภาพไม่พร้อมนะครับลูกค้าผมจะเก็บสีกันชนหน้าให้นะครับต้องบอกเลยว่าเวลาทำมาแล้วผมใช้สีเบอร์เดียวกับของศูนย์นะครับดูแทบไม่รู้เลยนะว่าทำสีมานะครับกระจังหน้าถูกอัปเกรดเปลี่ยนใหม่มาเรียบร้อยนะครับแต่เป็นของแต่งค่อนข้างสวยครับไฟหน้านะฮะเป็นเดิมโรงงานนะครับโลโก้ Mercedes-Benz ยังอยู่เป็น Daylight แนวโค้งนะฮะเป็นไฟหน้า facelift แล้วนะครับแล้วก็ไฟ Daylight ข้างล่างนะครับเป็นแนวตรงนะฮะลูกค้าชุดกระจังต่างๆนะครับกล้องหน้าอยู่ครบนะฮะเซ็นเซอร์ทุกดวงอยู่ครบแผงรังผึ้งไร้ตำหนินะฮะชุดโครเมียมชายบนชายล่างไม่มีรอยด่างหรือรอยลอกแม้แต่นิดเดียวนะลูกค้าสียังบางเฉียบเลยครับนะฮะ แก้มข้างไม่เคยแกะนะเดิมโรงงานนะครับลูกค้านะฮะแม็กเป็นแม็ก Amg เดิมตรงรุ่นนะครับยาง Bridgestone ดอกยังเต็มเลยนะฮะหมุดซุ้มล้อด้านในอยู่ครบทุกด้านนะครับบันไดเป็นบันไดตรงรุ่นนะครับลูกค้าสังเกตดูนะเขาจะมีแผ่นพับจากโรงงานนะครับเอาไว้รับลมเนี่ยเส้นตรงมากครับ ถือว่ายังไม่เคยโป๊เลยฮะต้องบอกเลยนะครับถ้าบางคันเคยมีชนมีอะไรมาผมดูรู้เลยนะครับเส้นพวกนี้มันจะถูกลบนะฮะอันนี้คือสันขอบยังคมนะครับ นะฮะขอบยังคมคลิปทุกคลิปผมให้ดูหมดนะฮะขอบยางรีดน้ำขอบประตูขอบยางประตูพวกนี้สำคัญนะครับ บางคันดูแลรถไม่ดีจอดตากแดดนี่คือแตกหมดนะฮะขอบหลังคาขอบกระจกต่างๆนะฮะสภาพยังสดนะฮะชุดแผงจิ้งหรีดกระจกหน้านะฮะยังสนิทกระจกเลยนะฮะสีข้อตรงไหนคือบางเลยนะครับ แต่เนื่องจากตัวเบนซ์น่ะโลหะเขาจะหนาอยู่แล้วนะครับจะไม่เหมือนกับทางรถญี่ปุ่นนะครับถ้าเคาะเนี่ยลูกค้าฟังเสียงดูนะผมให้ฟังเสียงใกล้ๆนะ สีเขาจะหนานะฮะคำว่าหนาเนี่ยคือเขาไม่ได้โป๊มานะครับโลหะเขาหนาแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นกลุ่มรถญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเคาะเนี่ยมันจะโปร่งๆนะฮะสีมันจะต่างกันแต่ตรงนี้คือสภาพเขายังเดิมสดอยู่นะครับแม็กด้านหลังขวาไร้ตำหนินะฮะไฟหลังดูนะครับไฟจะเป็นนีออนบวก แอล อี ดี นะฮะ ไม่มีรายงานเลยครับลูกค้าสดๆเลยนะฮะ ไฟทับทิมล่างนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับมีคิ้วท้ายเนี่ยลูกค้า เดี๋ยวผมหาวิธีแก้ไขให้นะครับ เหมือนเจ้าของเอาของใส่ขึ้นลงรถอ่ะแล้วไปกระแทกนะครับ มันเป็นรอยถลอกอยู่นะฮะกระจกหลังเดิมโรงงานนะครับกระจกเดิมแท้หน้าโลโก้เบนซ์สแกนอยู่นะฮะ ไฟเบรกดวงที่สามถือว่าไร้ตำหนินะฮะแล้วก็เส้นไล่ฝ้ายังคมทุกเส้นนะครับลูกค้ายังคมทุกเส้นนะครับถือว่ายังไม่มีตำหนิเพิ่มเติมให้เห็นนะครับสภาพมันเดิมลูกค้าอาจจะสงสัยว่าคุณเจครับทำไมไม่เก็บงานก่อนมารีวิวเหมือนที่ผมบอกทุกครั้งเลยนะว่าผมเป็นคนถ่ายคลิปก่อนนะรถได้มาคันนี้จริงๆเมื่อวานผมเพิ่งถ่ายรวมรวมอะรวมรถสเปคคันใหญ่นะจริงๆเนี่ยตัว เอ็ม แอล จะอยู่ในกลุ่มของรถใหญ่ นะฮะ คันคัน ต้องบอกเลยว่าคันนี้ ผมเพิ่งได้มาแล้วก็เอามาถ่ายนะฮะแต่รถจริงยังพร้อมใช้งานแล้วก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นครับตอบโจทย์ใช้งานจริงราคาเหมือนที่ผมบอก ตั้งแต่รถไฟฟ้าเข้ามาทำให้รถทุกรุ่นราคาตกหมด เอ็ม แอล ผมขายปีที่แล้วยังขายล้านต้นๆอยู่นะครับลูกค้าวันนี้ผมเอาแค่นี้พอนะครับสองห้าศูนย์ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ ดีเซลนะครับลูกค้าเป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นรถปี สองพันสิบห้า แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้นะลูกค้าที่สำคัญนะครับต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับค่าเล่มทะเบียนผมบังคับโอนนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายการโอนผมออกให้หมดนะครับลูกค้าเดี๋ยวส่วนเรื่องการเคลียร์รถไม่ต้องห่วงผมทำให้ฟรีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมขายรถพร้อมใช้งานส่วนรถทุกคันผมถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คช่วงล่างใหม่ระบบเบรกผ้าใบเบรกทั้งหมดนะครับทำหมดเลยทุกรายการนะฮะเช็คให้ใหม่หมด งานฟอกภายในงานสีข้างในดูดีมากครับ ข้างในยังสวยปิ๊งเลยนะฮะรถจริงค่อนข้างสวยอยู่นะครับไม่อยู่ประมาณแสนปลายๆแสนหกกว่านะครับถือว่าไม่เยอะครับ
กรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาล
นะฮะถือว่าไม่เยอะนะครับ นะฮะเปิดกระจกให้ดูนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอากระจกลงนะฮะ สภาพคือมาสวยๆสดๆอยู่นะครับชุดคอนโซลต่างๆเก๊กกลางต่างๆสภาพยังดูดีอย่างที่ลูกค้าเห็นในกล้องตอนนี้เลยนะครับดูได้นะฮะหลังคาจะเป็นกระจกนิรภัยจะเป็นสกายรูฟหน้าแล้วก็ท้าย นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ก่อน ระบบไฟฟ้าทำงานปกตินะฮะแต่ส่วนเรื่องไฟในรถนะครับลูกค้าผมเช็คให้ใหม่อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะเหมือนที่ผมบอกผมขายรถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ถุงลมนิรภัยตัว เอ็ม แอล ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะประมาณแปดลูก นะฮะแปดลูกแปดหรือสิบนี่แหละประมาณนะครับ เพราะว่าผมเหมือนที่ผมบอกว่าผมไม่ได้อ่านสคริปต์หรือว่าไม่ได้ดู paper เรารีวิวตามที่เราใช้งานกันจริงเลยนะครับ แล้วก็จากสภาพรถจริงๆนะครับดูจากชุดลายไม้ต่างๆถือว่า ไม่มีตำหนิเลยนะครับสภาพสวยแล้วก็ตะเข็บหนังต่างๆเดิมสนิทหมดนะฮะ นะครับมือกดสวิตช์ไฟเนี่ยอาจจะมีรอยถลอกนิดนึงอันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะเดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวผมเปลี่ยนฝาครอบให้ใหม่นะครับลูกค้านะนอกนั้นยังสวยๆสดๆอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ โอ้เบาะด้านหลังใหม่มากครับลูกค้าหนังแท้ด้วยนะฮะหนังแท้เดิมนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะฮะจริงๆคันนี้สภาพภายในเบาะใหม่ทุกจุดเลยนะครับ ถือว่ายังโอเคเลยนะครับ ยังเป็นสภาพมือสองที่ตี เกือบใหม่เหมือนป้ายแดงนะครับลูกค้าถ้าให้ผมตีเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับสภาพภายในแล้วก็แผงประตูก็เดิมชุดลายไม้มือเปิดประตูต่างๆคือเดิมสนิทเลยนะครับ เดิมสนิทนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู ประตูท้ายนะฮะ ขออนุญาตเปิดประตูท้ายนะครับ อ๋อประตูเป็นไฟฟ้านะครับ ประตูเป็นไฟฟ้าทำงานปกตินะฮะลูกค้า นะฮะไม่มีตำหนิเลยดูนะถ้าบางคันเนี่ยใช้งานไม่ดีนะพวกนี้ถลอกเต็มเลยนะฮะ แล้วก็ตะเข็บเดิมนะครับลูกค้าท้ายไม่เคยแกะนะคันนี้แล้วก็ไม่เคยถูกชนด้วยนะครับสังเกตดูขอบยางพวกนี้ก็ของเดิมโรงงานอยู่คือเบนซ์กับ บี เอ็ม เนี่ยมันจะมียางพวกนี้ลูกค้าสังเกตดูนะผมบอกเป็นเทคนิคเลยนะฮะตัวเนี้ยมันจะเป็นพลาสติกเป็น เอ บี เอส ส่วนตัวเนี้ยขอบนอกลูกค้าสังเกตดูนะมันจะมีรอยต่อเห็นไหมขอบนอกเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้นะฮะพอเราใช้งานรถดูแลไม่ดีนะไอ้พวกนี้มันจะเปื่อยมันจะแตกนะฮะแต่คันนี้คือยังตะเข็บยังเดิมๆสวยๆอยู่นะครับแล้วก็แผ่นปิดหลังก็ยังอยู่พวกนี้สามารถวางหมวกหรือวางเอกสารได้นะครับยังอยู่ข้างหลังค่อนข้างสะอาดนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่นะฮะสภาพดูดีมากนะครับบล็อกเครื่องมือป้ายฉุกเฉินอยู่ครบหมดนะครับ อยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับแก้มคิ้วต่างๆก็จะมีตรงเนี้ยเป็นรอยนิดนึงเดี๋ยวผมหาวิธีแก้ให้นะครับ นะฮะนอกนั้นก็ยังสวยๆอยู่นะครับแผงประตูด้านหลังซ้ายนะครับก็ถือว่าไร้ตำหนิเหมือนกันใหม่จริงๆนะใหม่มากครับ ใหม่แล้วก็สวยกิ๊บเลยลูกค้านะฮะ แล้วรถเป็นรถที่ขับสบายครับเพราะว่าตัว เอ็ม แอล จริงๆแล้วอะครับถ้าเราเทียบความสูงของรถนะเขาเป็น เอส ยู วี ที่ไม่ได้สูงมากนะครับลูกค้าจะไม่เหมือนกับกลุ่ม Fortuner นะฮะถ้า Fortuner ลูกค้าต้องปีนขึ้นนะครับถ้าเป็น เอ็ม แอล สามารถก้าวขาขึ้นได้เลยนะครับ เบาะแผงประตูหน้าซ้ายถือว่ายังใหม่สภาพยังพร้อมใช้งานยังดูดีอยู่นะฮะ เหมือนที่ผมบอกครับไม่ต้องทำอะไรเลยซื้อไปคือเอาไปใช้กันยาวๆเลยนะครับ เอาไปใช้ไปขับกันอย่างเดียวครับ เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะฮะ และยิ่งได้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับลูกค้า อัตราการกินเชื้อเพลิงจากที่ผมใช้กันเองนะครับอยู่ประมาณ สิบห้า สิบหก กิโลลิตรนะฮะแต่ก็เหมาะสมนะขนาดเป็นรถคันที่ใหญ่นะครับแล้วก็คันนี้ได้เป็นแก้มหน้าแก้มข้าง รวมถึงฝากระโปรงเดิมทั้งหมดนะครับแล้วฝากระโปรงไม่เคยแกะนะลูกค้าสีเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมห้องเครื่องค่อนข้างยังสะอาดอยู่แต่วันผมปล่อยรถนี่ผมล้างห้องเครื่องให้ใหม่เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ลูกค้าฟังเสียงนะครับ ลองสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ เสียงค่อนข้างนิ่งนะฮะเดี๋ยวไม่ฟังนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำเลยเลยคือ feeling ในการขับ เอ็ม แอล ครับลูกค้ารถเขาได้เป็นโลโก้เบนซ์ครับแต่ผมบอกเลยว่าราคานี้คุ้มแน่นอนแล้วยังเป็นรถที่ใช้อีกหลายปีครับแล้วเป็น feeling ที่ขึ้นลงง่ายเราใช้งานได้จริงครับลูกค้าเป็นรถที่ขึ้นลงไม่ได้ลำบากครับถ้าผู้สูงอายุบางท่านนะครับอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายขึ้นด้วยอย่างเงี้ยสะดวกสบายเลยแต่ถ้าเป็นกลุ่มรถที่เป็นสูงเลยจะขึ้นลำบากจะต้องปีนนิดนึงก็เลยตอบโจทย์ที่ เอ็ม แอล ยังเป็นรถที่ขายดีอยู่ณปัจจุบันนะครับขอบคุณมากๆนะครับลูกค้าแล้วก็เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ผมอาจจะไม่ได้บอกลูกค้าต้องโทรเข้ามานะครับเพราะว่ารายละเอียดมันจะลึกนิดนึงนะครับลูกค้าขอบคุณนะครับขอบคุณครับ